นี่คือดอกลำโพงซับขนาด 8 นิ้วที่ได้สเปคโหดชนิดที่ว่าดอกซับ 10 นิ้วหลายๆ ดอกอายกันไปเลย แล้วก็น้ำเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายค่อนข้างที่จะดุดันเหมือนตัวหน้าตาของเขานะครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะเป็นดอกลำโพงของทางแบรนด์ DM ครับในชื่อรุ่นว่า DM 8170D-75 สำหรับดอก DM ตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดของดอกซับ 8 นิ้วของทางแบรนด์ DM ที่เป็นพวกแม่เหล็กเฟอร์ไลท์นะครับผมเพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นดอกลำโพงที่จะได้หน้าดอกเป็นแบบใหม่นะครับผมขอบโดนัทที่คุณเห็นอยู่ก็จะเป็นขอบโดนัทยางอย่างใหญ่นะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับหมวกขนาดใหญ่ที่เคลือบกันน้ำมาด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวท็อปด้วยนะครับไอสเปคของตัวนี้นะครับผมมันก็จะเป็นสเปคแม่เหล็ก 2 ชั้น แต่ว่าแม่เหล็ก 2 ชั้นของเขาเนี่ยมันจะหนามันจะใหญ่มากกว่าไอตัวแม่เหล็ก 3 ชั้นอีกนะครับเพราะว่าแม่เหล็ก 3 ชั้นมันจะเป็นตัวรองท็อปนะครับผมสำหรับราคาขายของดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะขายอยู่ประมาณสัก 1,700 บาทนะครับซึ่งราคานี้เป็นราคาเต็มนะครับผมคุณก็ไปหาส่วนลดมาใส่คุณก็น่าจะได้มาประมาณสัก 1,400 1,500นะครับผมเพราะว่าแอดแมวก็ซื้อมาประมาณนี้แหละครับหน้าตาของเขานะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดุดันอันตรายมากนะครับผมเพราะว่าขอบโดนัทของเขาเขาก็จะมีขอบโดนัทที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับผมแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าขอบใหญ่ๆแบบเนี้ยเบสมันจะย้วยนะครับผมเพราะว่าขอบตัวเนี้ยมันจะเป็นขอบยางแข็งๆครับเบสมันค่อนข้างที่จะกระชับกระฉับกระเฉงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการรองรับกำลังขับของดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็จะรองรับอยู่ที่ประมาณสัก 800 วัตต์นะครับแล้วก็ในส่วนตัวโครงของเขานะครับเขาก็จะเป็นโครงหล่อทรงสูงสีแดงฉ่ำๆแบบนี้นะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะดูสวยงามเอามากๆแล้วก็โครงของเขาค่อนข้างที่จะแข็งสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวแมวก็จะเคาะให้ฟังกัน แข็งโป๊กเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว spider ของเขาก็จะมีแหวนล็อก spider มาให้ด้วยนะครับผมถือว่าสเปคค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็ในส่วนของตัวไว้ก็จะเป็นไว้คู่ข้างละ4โอห์มครับแล้วก็ในส่วนของตัวไว้คอยของเขาเนี่ยถือว่าใหญ่เอามากๆนะครับผมก็อย่างที่แอดแมวบอกไปครับว่าซับ10 นิ้วบางดอกหรือว่าหลายๆดอกเนี่ยอายกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าไอตัวไว้คอยของเขาเนี่ยมันใหญ่ถึง 3 นิ้วหรือว่า 75 มิลกันเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแม่เหล็กของเขานะครับก็จะเป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 170 คูณ 40 มิลครับอันนี้ก็คือตัวตุดดอกของเขานะครับผมสำหรับน้ำเสียงคุณก็ไปฟังได้เลยครับ
แม่เอ๋ยลูกเฮ็ดเวียกนั้นบ่ได้ลูกย่านเล็บนั้นหักย่านเล็บดำขอนอนพักเลิกเบิ่งหนังโทรหาเพื่อนอย่ามาเตือนก็ตามโทนอ่อนซ้อนดอกเรื่องอื่นตื่นสวยๆมาอาบน้ำ
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีงามมากๆนะครับเพราะว่าโทนเสียงของเขาเนี่ยมันจะไปสไตล์แบบว่านุ่มแน่นลงลึกนะครับผมมันก็จะทำให้การฟังเพลงของเราเนี่ยสามารถฟังเพลงได้ทุกแนวนะครับผมถ้าหากว่าคุณชอบเสียงแนวนี้คุณก็จัดได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมหรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้คุณก็ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องเวียนแมวเทียบแดงได้